Black Eagle reporting. Eagle Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ครับก็มาอยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe ผมเลยครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราก็อยู่ในโหมด สามสาม นะครับ เป็นออนไลน์เช่นเคย วันนี้ผมก็เล่นเกาหลีเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น map ที่มีเหมืองแร่แร่เพชรตรงกลางครับ มา มาแล้วครับ
New construction options.
สร้างโรงไฟฟ้าก่อนเลยครับเอ้า
Building.
ทำไมรู้สึกมันสร้างเลยเหรอครับทุกคน
New construction options. Building.
น่าจะเป็น
New construction options.
map mod นั้นตัวนี้ อ่ามีโรง
Building. Unit ready.
เขาเรียกว่าอะไรโรงอะไรอันนี้
New construction options.
อันผมขอเรียกว่าโรงโรงซ่อมแล้วกันหนึ่งโรงไป
Building.
มันจะซ่อมรถให้เราอัตโนมัตินะ โรงนี้
Unit ready. Construction complete.
ผมก็จะสแปม จรวดเหมือนเดิม
Machine shop captured. All vehicles will now auto-repair.
มา ครับ เห็นไหมครับ มันเป็นแร่เพชรเหมือนเดิม
Building. Insufficient funds.
อ๋อผมรู้แล้ว
New construction options.
อืม ผมพลาดแล้วทุกคน
Building.
ว่า map นี้มันเป็น map spam โรงแร่นี่นะ
Unit ready.
ว่ามันสร้างมันสร้างเร็ว มันเล่นเกมเร็วไม่ได้ทุกคน
On hold.
ถ้าใช้จรวดไม่ได้
Cancelled.
ทันมั้นี่
Cancelled.
อืมไม่ทันแล้ว
Building.
ทุกคนดู เราเรามาหน้าทันแล้วเล่นเกมเร็วไม่ได้แล้วครับ ป๋าเพื่อนเราเริ่มแล้ว จะบอกนะเพื่อนเราจะบุกแล้ว หาเอามาไปเปิดแมปครับทุกคน โอ้ลงแรกมันจะได้เนอะ
On hold.
อ่ะ ยกเลิกจรวดไปก่อนสร้างแรกก่อน
On hold. On hold. Cancelled.
ลืมนึกไป ลืมดูลืมอ่านรายละเอียดแมปเอาโอเคครับ เห็นมันมันก็สแปมลงแรกเหมือนกันกับเราเลย อ่าเห็นเห็นฐานใหญ่แล้ว เดี๋ยวรอเมืองแรกก่อน ไม่น่าพลาดเลยเรา ดูยิ่งสแปมลงแรกก่อนดีกว่า
Construction complete. Unit lost. Low power.
อ่า
Building.
ขายขายขายตามสเต็ ป
Structure sold. Construction complete.
อ่ะลงรถเราสแปมแรกก่อนดีกว่า
Building.
โอ้ดูดูของเพื่อน อืมรถแรกโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ รอให้ได้จรวดสักห้าลำก่อน
Construction complete.
บอมฐานแม่งเลยครับ
New construction options.
มาลงแรกลงแรก
Building.
สแปมรถแรกก่อนช่วงแรก มาเอามาไปลาดตระเวน โอ้มันก็เกาหลีเหมือนกับเราเลย ดูดูมันมีลงจรวดสามลงแล้ว มันทำอะไรสีแดงทำอะไร โอ้สีแดงแหกไปแล้วครับเจอเพื่อนเราบุก โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเริ่มมีปากเสียงกันแล้ว อ่ามันเก็บใกล้ๆเก็บอะไรไปไกลนักหนา
Ready.
โอ้ตังตังไม่มีเลยทุกคน
Good day, Commander. Rolling with the Chrono
มา มันสร้างไปไงทุกคนแล้วตังเราหาไม่ทัน มันต้องสแปมต้นแรกไว้เยอะ map นี้ ผมลืมนึกไป ลืมดูลืมอ่านรายละเอียด map ก็มาเลยครับโอ้กระตุก ดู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 เพื่อนเราเอาละ รอกูก่อนดิเพื่อนจะรีบบุกไปไหน จบไหมนี่
Player defeated.
อ้าว สีเหลืองไปแล้ว
Unit ready.
เรียบร้อยเลยอ้าวอ้าวอ้าวจะบอกน่าจะ
Player defeated.
ใส่ฐานเนี่ยผมไม่เอาไม่เอาเก็บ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 กูยังไม่บุกเลยเพื่อน โอ้กระตุกก็กระตุก อะไรกันเนี่ย มามาเอาไว้บ้านเพื่อนดีกว่า
Unit ready.
เฮ้ยไม่เอา มา มาบอมมาบอมมาบอม โอเคบอมมันแม่งเลย
Unit ready.
ดูดูดู มันก็ตามหาฐานผมอยู่เนาะ โอเค
Unit ready.
สวยมันทิ้งบอมใส่ฐานเพื่อนเรา
Player defeated.
อ้าว จบเกมอะไรกันเนี่ย
You are victorious.
อืมยังไม่ได้เล่นเลยนะเพื่อนไม่เอาเอาไหม มาอีกรอบทุกคน แบบเดิมทีมเดิมเลย อันนี้ผมเล่นเยอรมันนะผมดูแล้วว่าจะสแปมอะไรสแปมรถถังไปยิงรถแร่มันเลย แบบนี้ผมอ่านดูมัน no ยูรินะทุกคนแต่ว่ามันเอายูริมาได้แต่มันจะไม่ได้ให้ฐานใหญ่ยูริเนาะ มัน no ยูริแล้วก็สร้างเร็วด้วย สแปมรถแร่เรือ ผมจะสแปมรถถังเยอรมันเนี่ย ไปถล่มรถแร่มันทุกคน
New construction options.
มารีบสร้างรีบสร้าง
Building.
ผมก็จะสแปมลงแร่ก่อนเลย
New construction options.
รู้แล้วรู้แล้วนี้
Building. Construction complete.
มาเลย
Building. New construction options.
ไม่ไหวเมื่อกี้เราไม่รู้เราลืมดูไง
Construction complete.
เอาสักสามลงไปก่อนทุกคน
Cannot deploy here. Construction complete.
มาเดี๋ยวครับ
Building.
ไปลงคนมาแล้ว
Construction complete. New construction options.
เอา engineer เข้า
Training.
หนึ่งตัว
Unit ready.
กันฐานนิดนึง
Building.
การมันมาบุกไป
Building.
มาลงรถมาลงรถมา
Construction complete. New construction options.
โอเค ลงไฟฟ้าก่อนไฟฟ้าจะหมดแล้ว
Building. Construction complete.
มา
Building.
อ่าลงจุดพร้อมแล้ว
Construction complete. Cannot deploy here.
มาครับทุกคน
New construction options.
ขึ้นไปเท่าไหร่ดีไหมยังไม่ขึ้นดีกว่ามาสแปมรถเลย
Building. Unit ready.
มาครับทุกคนมันลำลำหนึ่งไม่กี่บาทเอง โคตรถูกเลย
Unit ready.
บอกเลยเยอรมันนี่รถอย่างถึกแล้วก็ยิงยิงแรงนะถ้ายิงรถด้วยกันแต่ว่า
New rally point established. Unit ready.
ยิงบาแลกนี้โอ้โหโคตร
Insufficient funds.
เบาเลยทุกคน มาเปิด map เปิด map เราจะบุกแล้วเราจะบุกแล้ว ไป
Unit ready.
เข้าลงเข้าลง
Building.
สแปมรัวๆเลย
Machine shop captured.
บุกก่อนบุกก่อนบุกก่อนได้เปรียบ
All vehicles will now auto-repair.
ทุกคน แบบนี้ เหมืองแร่สามเหมืองน่าจะ พออยู่นะ
Unit ready.
โอเค
Building.
อ่ะมาอีกสักเหมือง นึง
Unit ready.
มันไปเก็บไก่ยังเก็บไปใกล้ก็ได้นะทุกคนตามจริงเหรอ
Unit lost.
รอสักสิบคันก่อนแล้วเราก็เอาไปบุกแม่งเลย อืมโซเวียตทุกคน มันเล่นโซเวียตป่ะ
Unit ready.
เพื่อนเราก็สแปมลงแรก
Construction complete.
โอ้เพื่อนเราเอารถต้นไม้มาแล้วทุกคน มามาอีกลงอีกลงอีกลงนึง
Unit ready.
มาสี่ลงแล้ว อ่ะขายทิ้งสักลงก่อนวะ
Building.
ไปซื้ออีก
Structure sold.
มารถก็ผลิตมาเรื่อยๆมึงเจอกูแน่รถแร่มึงเหรอ สแปมรถแร่เจอสแปมเจอเยอรมันสแปมรถเกินมาบุกเลยทุกคน เอาไปยิงรถแร่มันเล่นดีกว่า
Construction complete. Unit ready.
ตัดเงินตัดเงินตัดเงิน โอ้เพื่อนเราก็เริ่มเริ่มบุกแล้ว มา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  มาวางเหมืองแรกก่อน โอเคแล้วขายทิ้งโอ้แหลกแหลก กระตุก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 
Unit ready.
อือหื อ
Structure sold.
ปาป้อมสอยสักหนึ่งป้อม
Building.
มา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  ไม่หมดไม่หมดเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
Construction complete. Unit ready.
มันจะบุกใครเนี่ยเดี๋ยวบอกนะบุกเรา
Building.
เจ็บเลยหน้าบุกเรา ไม่น่าทุกคนน่าจะบุกสีแดงละ ไปถอยถอยถอย ไปยิงรถแรกมันต่อวูกระตุกกระตุก
Construction complete.
มา
Unit ready.
ทุกคนดูกระตุกชิบหายตอนนี้ มามาเสาช็อตไว้กันมาบุกเรา
Unit ready. Building.
รถแร่อยู่ไหนขอยิงรถแร่หน่อย ทุกคน
Unit ready. Our ally is under attack.
อ้าวมันบุกมันบุกเพื่อนแล้วโอ้โหดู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 ทุกคนดูรถแร่มันมันสแปมรถ
Construction complete.
แร่รัวๆเลย
Unit ready.
โคตรเยอะอ่ะ เอายิงเนี่ยครับรออะไร บอกเลยของเราโคตรถึกครับรถเรายิงรถแร่โคตรแรงทุกคนดูแป๊บเดียวแตกอืมเยอรมันนี่
Unit ready.
โอ้โหรถแร่จะเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้โหดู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 มันมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเอาตุ๊กตุ๊กมาเราเข้ายิงฐานใหญ่เลยดีกว่า ฐานใหญ่อยู่ ไหนของเราถึกอยู่ทุกคนไม่ต้องกลัว
Unit lost.
อือหือลงช็อตด้วย
Unit lost.
อ่าเห็นฐานใหญ่แล้วอ้าวเก็บอ้าวเก็บเป็นรถนี้ก็ชอบทุกคนยิ่งชอบเลยเก็บเป็นรถน่ะ พลาดแล้วที่เก็บฐานใหญ่เป็นรถ
Unit promoted.
แตกเรียบร้อย ถ้ามันตั้งเป็นฐานใหญ่เหมือนเดิมไม่แตกนะคนเห็นไหมยิงลงแม่งโคตรเบาเลย ยิงลงรถอย่างเบาทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวยิงรถแรกดีกว่าอ่ะ ยิงรถแร่แม่งโคตรแรงอ้าวรถทานใหญ่สีไหน อ๋อสีฟ้าสีฟ้ายิงดิครับรออะไร ยิงดิสวยจบไปหนึ่งทีมครับทุกคน
Unit promoted. Player defeated.
โอ้โหเพื่อนเราก็บุกแล้วอ่าได้สามบังแล้วทุกคน ยิงรถแร่ยิงรถแร่ ยิงบ้านเรายิงเบายิงรถแร่ดีกว่าโอเค อ่ะเพื่อนเรามาแล้ว บอกเลย
Unit promoted.
แบบนี้เยอรมันนี่กินขาดทุกคนสแปมรถ ถังรัวๆแม่งโคตรถึก เดิมทีมันก็ถึกนะอยู่แล้วนะทุกคนอันนี้ยังยังได้ลงซ่อมอัตโนมัติไปอีก แต่ว่ายิงบาแลกโคตรช้าเลยไม่โคตรช้าสิโคตรเบาเลยทุกคน มาไปยิงรถแรกมันดีกว่าไป
Unit lost. Unit lost.
เราสู้คนไม่ได้ทุกคนแต่เราสู้รถได้สบายยิงแป๊บเดียวแตกอ่ะ
Unit lost.
หืมแต่ฐานนี้แม่งก็สแปมรถแรกกันจัง บุกก่อนได้เปรียบทุกคนบุกก่อนได้เปรียบ
Unit lost.
อ่ะเราสังหารแค่รถให้เพื่อนยิงบ้านไป เรายิงบ้านไม่แรงทุกคน <coughs> หมารถแรกอยู่ไหนขอยิงรถแรกหน่อย ไม่ต้องตั้งแล้วจบเกมเลยดีกว่า อ่าอีกคันเดียว โอเค เพื่อนยิงโรงไฟฟ้าโรงนี้แต่ก็น่าจะชนะทุกคน โอ้โหเยอรมัน
Player defeated.
จบเกมทุกคน
You are victorious.
ก็เป็นเกมที่สนุกดีครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปไปแล้วบาย